ไปเบิ่งเฮียนพ่อเพิ่นคืออยู่ไกลแท้น้อ
ว่าได้เวียนนี่
มาฮอดแล้วค่ะ นำมาเบิ่งงัวของ คุณพ่อคุณพ่อหยังน้อ
ไป กล่องกล่อง
อ๋อนี่บ่งัว
ออกนอกบ่ เราอยู่ในเลย้
อุ ย มันหูอยู่บ่พ่อ
เขาดูนั่น
โอ้ยเบิด
ตัวเถิกบ่บัดนี้
เลิกเบิดนี่ โดนใหญ่นี่
เอามาโชว์เบิ่งดูล่ะจักโตเนาะ
ออกมาโซ่เนาะ
ขายบ่
ขายก็ขายกัน
บาด
ตั้งคำต้นน้องหันเลย
หัวอาหารบ่เบิดหลาย
พ่อมันคือ
เขา
นะ
หืดหืดหืด <laughs> บ่ห่วยสิทายได้บ่ซั่น
เห็นคน ได้เบิ่งเดี๋ยวออกมาโซ่ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี่บัง
แต่
เดี๋ยวตัวใหญ่ออกมาตัวเดียว
ตัวนี้
นุ้ยสายตาน่ากลัวมากเลย
ยับไปเด้อ
ยับไป
อ๋อมันนี่แม่นี่
มาสิออกแล้ว
เอาเวียงให้นี่ล่ะกูเวียงให้ถ้าเวียงเอาหลวงมันนี่
โอ้ย
อีหยังพันอีหยังนี่พ่อ
ละซาดูดิ
ตัวนี้
ชาโรเร่ บอสมันใหญ่ปานนี้บ่
อุ้ยมันบ่ได้ใหญ่คักเอามาให้ง่ายกูนี่
มันคือตาเหลือกตาลั่น
ลูกมันได้นี่
ลูกตัวเย็น
ลูกแม่นี่นะเบิด
งัวจักปีนี่พ่อ
ฮะ
3 ปีง่วง
3 ปี หูบ่
ลูกแม่นี่นะเบิด
แม่นเถอะบ่ ใครได้ต้องไอ้นี่นะ
นี่บ่ลูกมันนี่
นี่แหละในน้องหายมันลง
ตัวนี้แม่น่ะแม่นเธอตัวแม่ก็หาบ่
มาแล้ว3 ตัว
ซาโลเล่ค่ะเบิ่งเอา
ลูกตัวเดียวนี่
อยู่ในท้องตัวหนึ่ง
ตัวเถิกเบิด
อ๋อ นี่ได้ลูกเถอะเลย
มัน
ตัวจักหมื่นละนี่พ่อ
หัวบ่
แมนค่ะ
60,000 กว่า
นี่บ่ตัวนี้60,000 กว่า กว่าเท่าใดล่ะ
ลูกตัวให้อ้ายน้องมันนั่น
นี่
เอามัน
อ้ายตัวนั้น
ตัวนี้น้องตัวนี้อ้าย
ให้อ้ายนี่
นี่ตัวนี้อ้ายหมู่นี่ลูกผมมาแต่เพชรบุรี ว่าซื้อมาแต่เพชรได้นี่
นี่บ่ค่ะ
เออ ว่าบ่ได้ซื้ออีนี่ซื้อมาแต่เพชรบุรีแล้วไปซื้อว่า เพชรบุรีก็ได้ซื้อมานำ
ชาโล
แล้วแม่ดูกูมาซื้อว่า
ซื้อแม่สาวมา
ตัวนี้มาเห็นบ่
ฮะ
ตัวนี้มาเห็นบ่
ซื้อแต่แม่นั้นมากับแม่เด้แม่นึง
ได้ไปเดี๋ยวนะ
แม่เด้แม่นึงว่าใหญ่คุ้มมัน รู้ลูกตาย
พ่อรับผสมพันธุ์อยู่บ่นี่
บ่
อุ้ย
ยศ บอกเดียวก็พอ
โอ้ <laughs> คือห้องว่าเป็นหมาเลย
มาเลยต้มเลยยศ รถ
เออสมอาหารเลย
พ่อเลี้ยงแบบใดเนี่ย
เขาเข้าอยู่
ธรรมดาเอาลามนี่นะ
บ่ได้ให้หัวอาหารให้วัคซีนอยู่บ่
ตัว
ธรรมชาติเขาเลย
ไปทั้งถ่ายไปยางทั้งถ่ายเลย
ญาติเว้ย
ตอนนั้นบ่ต้องเอาออกหรอก
จับไปดีๆเด้อพ่อเด้อ
บ่เป็นหยัง
<laughs> เท่าใดก็พ่อนี่
60,000 กว่า
60,000กว่าเท่าใดล่ะ
ถ้ากว่า5,000
<laughs> กว่า5,000
แต่ว่าแสนสิหลาย
ให้
รถ
ราคาขายเลยเป็นบ่คะนี่ หรือสิให้ต่อให้หยัง
ว่าทายไปเขาของใจแล้วว่าม่วน ว่าในประเทศไทยแต่เวียดนามยังมาถามหาเลย
มีสองโตเนาะพ่อเนาะโตเทิกเบิด เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง
ขายของหมด แล้วผสมหน่อยขึ้นบ่
เอาพ่อเขาเลย
มาแล้วนะไปบาทเดี๋ยวเอาเก็บไว้
จ้ะ
เดี๋ยวจะน้อยจะน้อยเอาไปลา เอาตัวเดียวพ่อตัวนี้ว่าทายได้ของด้วยตัวนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปถ่ายเอาตัวนี้เขาก็อนุญาต <laughs> ตัวใหญ่ละ <laughs> 65,000เนาะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อค่ะ คุณพ่อ
ต้อง
ปองเนาะ ขอเบอร์โทรนำเด้อพ่อเด้อ
ตัวลงไปน่าจะมันหน่อยตัวนี้ว่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ว่ะ
เมื่อไหร่
ทั้งหน่อย
ห่วย
สม
หน่อยหัวลาลา หัวมาจะเพชรเมื่อได้แม่ก็แห้งงามนะแม่มันเขาโคกว่าเถอะขาดเถอะหน่อยอยู่
งัว3 ปีแม่นบ่พ่อ
3 ปีพอดี
3 ปี ชาโดเล่
ท่านเอาออกเลยลบมาได้คนนะ
ขอเบอร์หน่อยพ่อ ปิดข้อก่อน อ๋อตัวใหญ่คักเนาะ
หอยได้บอลมึงมีเลย
โอ้ยหนูบ่กล้าเลี้ยงดอกหนูย้าน ตัวใหญ่โพดแต่กะหูอยู่ คือรอแท้
ใช้ดินเขาได้ฝัง
ฮะ
นี่เขาใช้ดิน
หัวพูดแล้วหอบประเทศนอก แฟนเมื่อได้ขายเขาเมื่อได้แถว แฟนเมื่อได้
บ่ได้ให้หัวอาหารเลี้ยงธรรมชาติ บ่ได้รับผสมพันธุ์
บ่
บ่
อย่างเด็ดเลย
ขอเบอร์พ่อ สิย่างไปไสบอกมาเลยพ่อ
บอกมันจื้อบ่ได้เด้อต้องมาเอาน้ำเขา
เอา จื้อบ่ได้
จื้อเบอร์บ่ได้เลย
ถ่ายคลิปเด้อค่ะเบอร์คุณพ่อป่องเนาะใครสนใจเดี๋ยวหนูเอาเบอร์ไว้ถ่ายคลิปค่ะ ค่ะ เบอร์เพิ่นเด้อค่ะ
093
093
414
414
3105
3105พ่อป่องเนาะค่ะเนาะ
ลองกด ลองกดเข้าเบอร์แล้วเบิ่งมันสิถือ
ค่ะ ถ้าไผสนใจงัวใหญ่เราติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เด้อค่ะ
เบอร์นี่เลย
ขอบคุณค่ะ